สวัสดีครับ เจมาโตะกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาพร้อมกับ กิจกรรมจ่ายตังค์นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะ ช่วงนี้จะมีกิจจ่ายเงินเยอะๆหน่อย เพราะว่ากิจกรรม ฟรีนะครับ ก็มีอยู่นะ ตรงนี้เข้าไปดูได้ ถ้าว่า เวลาเหลือเดี๋ยวจะมาอธิบายกิจกรรมฟรีให้ฟังนะครับ <coughs> กิจกรรมจ่ายเงินรอบนี้เป็นอะไรนะครับ กิจกรรมจ่ายเงินรอบนี้ก็เป็นตู้สุ่ม 8 ทีนะครับ ที่ เรียกได้ว่าคุ้นเคยกันดีนี่อยู่ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เอาออก2ชิ้นแล้วก็เลือกชิ้นที่จะเอา นะครับ ชุดวันนี้นะครับ ชุดวันนี้ก็จะเป็นชุด ระดับสีทองนะครับ ที่มาพร้อมกับของอื่นๆด้วยเยอะแยะมากมายเลย กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 18 เดือนจูน เดือนจูนนี่ มิถุนายนนะครับ 12 ถึง 18 มิถุนายนนี้นะครับ แล้วก็ ไปดูกันดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ขอเปิดแป๊บ มาโอเค ไอเทมชิ้นแรกที่อยู่ในตู้นี้นะครับ อันนี้จะเป็นของเก่า2อัน แล้วก็ของใหม่2อันนะครับ เริ่มกันที่ไอเทมชิ้นแรกก่อนละกัน <coughs> ไอเทมชิ้นแรกจะเป็นกระทะนะครับ ระดับสีม่วง อันไหนวะหาก่อน <coughs> ชึบ ไม่ใช่ ชึบ ไม่ใช่ <coughs> เจอแล้วนะครับ โอ้เสียงไม่ค่อยดี กระทะตัวนี้ชื่อบีดเรนโบว์นะครับ ก็เป็นกระทะที่อยู่มา ประมาณ 3 ปีที่เราได้มั้งนะครับ นี่ สีก็จะเป็นแบบ แนวฮิปฮอปฮิปฮอปหน่อยๆนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วย สามารถถือได้ที่ล็อบบี้ด้วยเป็นแบบนี้นะครับ ส่วน ถ้าจะดูแบบใหญ่ๆก็แบบนี้ <coughs> นะ ตัวนี้ นี่เป็นไอเทมชิ้นที่1นะครับ ที่อยู่ในตู้ รอบนี้จะมีไอเทมถาวรทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะครับ ในตู้นี้ ก็ถือว่ากลางๆกลางๆนะ บางรอบก็จะมีเยอะ บางรอบก็จะมีน้อย อีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นตัวไม้เบสบอลระดับสีม่วงเช่นเดียวกัน นะ ชื่อ White Basher อันนี้น่าจะจำรูปได้อยู่ มันคืออัน ไม่ใช่นี่ อันนี้ นี่นะครับ ก็เป็นคล้ายๆลำโพงและไมค์ข้างบนเหมือนจะไมค์ ก็เป็นลำโพง นี่ <coughs> อันนี้อยู่กับ Free Fire มาไม่นานมากนะครับ ตอนนี้จะเป็นแบบนี้ นี่คือแบบ ใหญ่ๆให้ดู นะ โอเค ต่อมาอีก2อย่างด้วยกันก็จะมีตัวเคียวนะครับ เคียวก็เป็นเคียวระดับสีส้มนะครับ ตัวนี้ ใช่ไหม ใช่นะครับ Woon Stokes ตัวนี้ก็เท่นะครับถ้าจำกันได้อยู่นะ ก็จะมีชุดผู้หญิงที่ น่าจะเปิดขายอยู่ตอนนี้นะ ที่เป็นชุด คู่กับอันนี้ นี่ จะเป็นลายคล้ายๆแบบกราฟฟิตี้นะครับ เหมือนแบบเอาสีมาทาอย่างเงี้ย texture จะไม่เหมือนปกตินะนี่ก็เท่ดี ชุดผู้หญิงน่าจะมีขายอยู่นะคุณ เนี่ยฮิปฮอปกราฟฟิตี้หญิง นะ <coughs> ส่วนในสุดท้ายนะครับ ค้างแป๊บนึง เดี๋ยวครั้งนั้นดิพี่ โอเค ก็เป็นชุดระดับสีทองนะครับ นี่ เป็นอะไรไปไม่ได้ โอ้โห นอกจาก ฮิปฮอปกราฟฟิตี้ผู้ชายนะครับ ก็เป็นเซตที่เข้ากับชุดผู้หญิงเมื่อกี้แหละ เท่จังอะนะ ก็เปิดเลยแล้วกัน แล้วก็ใส่เลยกัน ว่า ไม่มีนะครับ ชุดนี้ก็มีทั้งหมด5ชิ้นด้วยกัน คือเสื้อกางเกงรองเท้าหน้ากากแล้วก็ ทรงผมพร้อมกับฮูด เอาจริงๆก็เสื้อกางเกงรองเท้าเท่หน้ากากเท่แต่ทรงผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะครับ เหมือนให้ดูไกลๆ <coughs> กางเกงก็มีเอฟเฟกต์นะครับ เสื้อมีเอฟเฟกต์ หมวกก็มีเอฟเฟกต์ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกว่าเหมือนกับตัวผู้หญิงเมื่อกี้ก็คือเป็นแนวกราฟฟิตี้นะครับ ตัว texture ก็จะเห็นเลยว่ามันต่างกับชุดอื่นของ Free Fire นะว่าเป็น texture อีกแนวหนึ่ง นะคล้ายเอาสีมา paint แยกให้ดูเป็นชิ้นๆกันบ้าง <coughs> นะ part แรกนะครับ part ทรงผมพร้อมกับ hood อันนี้รู้สึกเฉยๆ ไม่ค่อยใช่สไตล์เท่าไหร่นะครับ ส่วนกางเกงก็สวยดีนะครับ อย่างที่บอกว่าตัว texture หรือว่าเนื้อผ้าเนี่ยมันจะต่างกับชุดอื่นใน Free Fire ค่อนข้างเห็นได้ชัด มันจะคล้ายกางเกงตัวชุดหมึกอะนะครับจำได้ว่าชุดหมึกนี่มั้ยวะ ชุดหมึกน่าอยู่แถวนี้ ชุดนี้ ในชุดหมึก นะ กางเกง texture มันจะ คล้ายๆกัน นี่คล้ายๆกันกับอันนี้เหมือนเป็นแบบ ไม่เหมือนปกติเนี่ยปกติจะเป็นแบบนี้ <coughs> อันนี้ก็เป็น2 part แรกนะครับ อีก3 part ที่เหลือ นี่แล้วกันโอเค part ที่พี่ชอบสุดคือ part หน้ากากนะครับหน้ากากเป็นหน้ากากแบบ กราฟฟิตี้แล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเอฟเฟกต์มันจะเป็นแบบเหมือนเป็นเรืองแสงมาแบบนี้ เท่ดีเท่ดีหน้ากากอันนี้นะครับ ต่อมาก็คือตัวเสื้อเสื้อนี้เอฟเฟกต์จะเยอะหน่อยนะครับตัวเสื้อก็เป็นลายวาดรูปมาเหมือนกันเอฟเฟกต์จะมี2ส่วนด้วยกัน ความจริงมี3นะครับส่วนแรกคือสายฟ้าสีแดงกับชมพูตรงนี้นะ ส่วนที่2คือเหมือนเป็นแบบ น้ำกระเซ็นออกมาที่ไหล่ฝั่งขวาเห็นปะแสงขึ้นมาเนี่ยปั๊บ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 แล้วส่วนที่3คือด้านหลังนะครับด้านหลังอันนี้จะเป็นมงกุฎเด้งขึ้นมานะ ซึ่งเอฟเฟกต์ตัวนี้ก็จะปล่อยออกมาเรื่อยๆนะครับไม่ได้มีเงื่อนไขในการปล่อยอะไรถ้าเกิดใครรำคาญก็อาจจะ ไม่ชอบชุดนี้ และ part สุดท้ายเป็นรองเท้ารองเท้าคล้ายๆรองเท้า Red Light เลยนะสี แดงดำม่วงนะโทนสีมาแบบอย่าง Red Light เลย แต่ว่าไม่ใช่ Red Light นั่นเอง นะครับ ใส่ชุดนี้นะ <coughs> เท่ นะครับ ราคาของชุดนี้นะครับก็เริ่มต้นที่9เพชรนะครับ19เพชรแล้วก็49 99 199 349 499ก็699ก็จบที่ 1,922 เพชรเหมือนเดิมสำหรับเซตนี้ ใครที่อยากได้ก็ไปจัดได้นะครับแล้วก็ขอให้ดวงดีๆกันทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube IG TikTok ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายจ้า